สวัสดีครับเจอกันอีกครั้งครับผมกับช่างไทยครับทางช่องซ่อมแก้ปัญหามอเตอร์ไซค์วันนี้จะมารีวิวการ ทำน็อตน้ำมันเครื่องครับ หรือว่าต๊าบเกลียวน็อตน้ำมันเครื่องใหม่ครับผม เป็นน้ำมันเครื่องคันนี้เป็นเวฟ125ครับ เป็นน้ำมันเครื่องที่ น็อตไม่เสียครับแต่ว่า รูครับ รูเกลียวจะหวานครับ เนื่องจากที่มันหวานก็เพราะว่า ส่วนมากนะครับมันจะปีนเกลียวครับเวลาขันเข้าไปเนี่ยครับ ส่วนมากถ้าไม่ใช่ช่างหรือว่าเด็กฝึกงานครับก็จะ ขันเข้าไปปีนเกลียวครับแล้วก็ครั้งต่อมาก็จะทำให้มันหวานครับขันไม่แน่นครับน้ำมันมันก็เลยซึมครับผม อันนี้ผมทำเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวว่า มารีวิวให้ดูย้อนหลังครับผมว่าวิธีการ ซ่อม เกลียวหรือว่าทำเกลียว น็อตน้ำมันเครื่องครับเขาทำกันประมาณไหนครับผมทำยากหรือทำง่ายครับ อันนี้ผมนอนครับนอนลดลงครับมันจะได้ทำง่ายๆครับ มันก็จะมีดอกตาบของมันนะครับ มีดอกทำเกลียวของมันครับนี่ครับ เบอร์อะไร พอดี มันเลอะเลือนแล้วครับมันเลือนแล้วทำบ่อยทำนานก็เลยเลือนลบครับ เบอร์เลยไม่มีครับผม เป็นดอกทำเกลียวครับแล้วก็ ตัวที่น็อตที่เรามาทำเกลียวใหม่ครับ เป็นตัวนี้ครับ เป็นน็อตที่มันใหญ่กว่าเดิมนิดนึงครับใหญ่กว่าน็อตเดิมติดรถมานิดนึง มันจะเป็นเบอร์ครับตัวนี้เป็นเบอร์1ครับ ก็ไม่ชัดครับผม ไซส์1ครับ นี่ครับ13คูณ1คูณ 1.5 ครับ เบอร์มันครับ เป็นน็อต4หุนครับ4หุนเกลียวละเอียดธรรมดาครับ ตัวนี้เป็นน็อตเดิมติดรถครับนี่ครับมันจะ ที่ดอกที่ตามเข้าไปนะครับมันจะใหญ่กว่า เดิมอยู่นิดนึงครับ นี่ครับ นี่คือน็อตเดิมครับมันหลวมครับนะครับพอเราทำเกลียวเสร็จแล้วมันจะหลวมครับ ขันไม่แน่นครับผม เดี๋ยว ส่วนมากมันก็จะทำไม่ยากครับเวลาเราซื้อดอกนี้มาแล้วก็ หมุนเข้าไปตรงๆครับทำเกลียวเข้าไปครับ เหมือนเราล้างเกลียวครับ ไม่เหมือนตับใหม่หรอกครับเป็นเหมือนล้างเกลียวครับ ข้างในมันก็จะมีตะแกรง กรองน้ำมันเครื่องครับเราก็ระวังอย่าให้มันเข้าไปโดนครับ ขันเขาพอสุดพอครับสุดเกลียวพอ สุดแข็งพอครับสุดเกลียวที่แข็งพอ อันนี้ผมทำเสร็จแล้วครับผมมาทำให้ดูย้อนหลังครับ นี่ครับ แล้วเราก็ ใช้น็อตครับ นี่ครับ น็อตที่ เป็นของใหม่ครับเกลียวเกือบเท่าเดิมครับใหญ่กว่าเดิมนิดนึงครับ13คูณ 1.5 ครับนี่ครับ นะครับมันก็จะใช้ ประแจเบอร์17ขันเหมือนเดิมครับ แน่นครับแน่นแล้วก็ไม่ จะไม่ย้อยครับจะไม่หยดน้ำมันเครื่องจะไม่หยดครับ เหมือนของเดิมๆติดรถครับ เราขันก็เวลาเราขันเราก็ขันพอประมาณครับ ขันตึงพอประมาณครับ อย่าขันแน่นมากครับผม ขันตึงประมาณก็อยู่แล้วครับผม นี่ก็คือวิธีการ ทำเกลียวน้ำมันเครื่องที่น็อตมันหลวมหรือว่าแข้งมันหลวมครับผมแข้งมันเกลียวมันเสียครับ ก็จะมีสองอย่างครับก็คือมีดอกตาบครับ มีดอกตาบแล้วก็น็อตครับ น็อตเบอร์ 3x1.5 ครับผม แล้วก็ดอกตัวตาบครับผม แล้วก็เวลาเราไปซื้อเราก็ซื้อไปหาซื้อตามร้านอะไรครับ เราคือบอกว่าซื้อน็อตน้ำมันเครื่อง ไซส์หนึ่งหน่อยประมาณนั้นไซส์หนึ่งก็คือใหญ่กว่าเดิมใหญ่กว่าของเดิมติดรถนิดนึงครับ เราก็ไปซื้อตามร้านอะไรครับแล้วก็เราก็ถือน็อตตัวนี้ครับ ไป ซื้อดอกทำเกลียวหรือว่าดอกตาบเกลียวตามร้านที่เขาขายครับผม เขาก็จะเทียบให้วัดให้ครับมันก็จะได้ออกมาประมาณนี้ครับผม เป็นการทำที่ไม่ยากครับถ้าเครื่องมือเราครบครับถ้าเครื่องมือไม่ครบก็ บางทีก็เอาน็อตอะไรมาใส่ให้ก็ไม่รู้ครับน็อตกิโลมันก็ไม่เข้าครับหรือว่ามันแน่นอยู่ครับแต่มันก็ไม่นานเหมือนก็รั่วอีกครับ อันนี้คือทำแล้วเหมือนคือทำแล้วก็คือเหมือนเดิมครับ เหมือนของใหม่ เดิมๆครับผม ก็หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์ต่อ FC ทุกคนที่เข้ามารับชมครับ ใครที่รับชมคลิปนี้แล้วเห็นว่ามีประโยชน์ก็ขอกำลังใจด้วยการกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องด้วยครับผม สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบไปเพียงแค่นี้ครับ ฝากติดตามคลิปต่อไป ว่าจะมีสาระหรือว่าความรู้ดีๆอะไรมาฝากอีกครับผม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ